ครับ สวัสดี ผู้ที่สนใจหนังสติ๊กนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป special นะครับ เป็นคลิปพิเศษ วันนี้ผมจะ test ความแรง ของหนังสติ๊กนะครับ ด้วย สายยางแบบยาวนะครับ โดยจะใช้วิธี test ยิงด้วยท่า Full Butterfly นะครับ ก็คือท่าผีเสื้อนะ ก่อนนี้ผมเคย test ยางสูตรสายสั้น 0.8 นะ สายสั้น ยิงกระป๋องเนสกาแฟแบบแข็งเข้าไปประมาณกระป๋องครึ่งนะครับ แต่วันนี้ผมจะใช้ ยางสายยาวนะครับ ความยาวน่าจะ ของสายยางน่าจะประมาณ 22 หรือ 24 เซนประมาณนี้ครับ เป็นยางตัดที่ซื้อ ตามปกตินะครับ อันนี้ไม่ใช่ยางสูตรนะครับ ถ้ายางสูตรเขาจะตัดสั้นกว่านี้ ยางสูตร 0.8 ผมเคยยิงทะลุกระป๋องครึ่ง แต่วันนี้ผมจะยิง ยาง 0.75 สายยาวนะครับ แต่จะยิงในท่าของผีเสื้อนะครับ จะดูว่ามันจะเข้า แรงถึง 1กระป๋องครึ่งไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ก็เป็นกระป๋องเนสแข็งที่ผมจะยิงนะครับ ยิงในท่าผีเสื้อนะครับ ท่าผีเสื้อเลย นะ จะดูว่ามันจะแรงได้ประมาณไหนนะครับ เอาท่าผีเสื้อเลยนะครับ นี่นะครับ อุ้ย ลองดูครับ เรามาดูกันเลยนะครับ นะให้ดูกันแบบ ตั้งกล้องให้ดูแบบจะๆเลยนะครับ อันนี้กระป๋องที่หนึ่งนะครับ ทะลุนะฮะทะลุเลยนะครับ อันนี้กระป๋องที่สองนะครับ เกือบทะลุนะฮะตุงนะครับ เกือบทะลุ นะผมจะลองยิงครั้งที่สองนะครับ อาจจะยิงอีกด้านหนึ่งแต่คราวนี้จะยิงครั้งที่สองนะครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ยิงครั้งที่สองนะครับ เป็นยาง 0.75 นะครับถ้ายางแข็งกว่านี้ผมว่ามีโอกาสทะลุได้ถึง2กระป๋องเลยนะครับเนี่ย เป็นท่าผีเสื้อนะครับ อุ้ย โอเคมาดูกันนะครับ สังเกตว่ากระป๋องแรกจะ ทะลุอยู่แล้วนะครับ โอ้โห กระป๋องที่สองนี่ ไม่เข้านะครับ นะ จากที่ ผมทดลองนะครับ เป็นยาง 0.75 ยิงในท่าผีเสื้อนะครับ กระป๋องแรกนี่เข้าสบายๆอยู่แล้วนะผ่านอยู่แล้วเน็ตแข็งนะครับ ส่วนกระป๋อง ที่สองเนี่ยครับ ที่ผมยิงครั้งแรกเนี่ย แผลตุงเกือบทะลุนะครับเกือบทะลุเลยซึ่งกระป๋องที่สองเนี่ยมันฉีกเลยนะครับฉีกเลย นะจริงๆ ก็ถือว่าแรงมากนะครับแรงมากเลยนะ แต่พอยิงครั้งที่สองเนี่ยกระป๋องที่สองมัน ไม่เข้านะครับส่วนหนึ่งมันอาจจะเกิดจาก ยางเรามันเริ่มอ่อนนะครับมันก็เลยไม่เข้านะ สรุปว่า ยางสูตรสั้นนะครับ 0.8 ยิงทะลุไป1 ครึ่งนะครับ ยาง สายยาวยิงท่า Full Butterfly ก็ทะลุ1 ครึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่ากระป๋องที่2ก็เกือบทะลุนะครับถือว่าแรงมากนะครับถ้าเรายิง ท่า Butterfly เนี่ยจะค่อนข้างแรงนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอามายิงท่า Full Butterfly ให้ดูว่ามันจะ ทะลุแรงขนาดไหนเดี๋ยวคราวหน้าผมจะใช้ยาง 0.8 ลองยิงท่า Full Butterfly ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มันจะทะลุ2ปล่องได้ไหมนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันอีกครับโอเคสวัสดีครับ